ติดตามภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้เดินหน้าในการขับเคลื่อนโครงการบูรณาการสร้างอาชีพสร้างรายได้สู่คุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มเปราะบางจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่อาคารผดุงประชาสถานสงเคราะห์เด็กชายจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการสร้างอาชีพสร้างรายได้สู่คุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มเปราะบางก่อนเริ่มพิธีมีการยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนายกฤษณะนานกำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนางสาวสาลินีวงทองพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสหน่วยงานในสังกัดพม.ภาคีเครือข่ายและกลุ่มเป้าหมายรวมกว่า 250 คนเข้าร่วม
โอกาสนี้ค่ะนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวถึงแนวทางการดำเนินนโยบายพม.ใกล้คุณลดรายจ่ายสร้างรายได้รีสตาร์ทชีวิตว่าเป็นการทำงานให้กระทรวงได้ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดโดยมีแนวทางสำคัญ 4 ประการได้แก่ลดรายจ่ายให้ครัวเรือนเปราะบางเพื่อบรรเทาภาระในยามยาก 2. สร้างรายได้และโอกาสใกล้บ้านสนับสนุนอาชีพในพื้นที่ 3. จัดการภาระหนี้แบบมุ่งเป้าภายใต้โครงการพม.รีสตาร์ทและ 4. พัฒนาคนทำงานเพื่อสังคมให้มีทักษะและศักยภาพในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยกระทรวงพม.ยังดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงองค์กรธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อเชื่อมโยงทรัพยากรและขับเคลื่อนงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนอกจากนี้ยังได้ร่วมมอบสิ่งของแทนความห่วงใยจำนวน 50 รายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่รวมถึงเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆอาทิการสาธิตอาชีพสร้างรายได้จากกลุ่มสตรีมุสลิมะชมรมผู้สูงอายุชมรมคนพิการการจัดบูธพม.ใกล้คุณจากหน่วยงานในสังกัดเพื่อให้บริการและคำปรึกษาด้านสวัสดิการสังคมแก่ประชาชน
สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ได้แก่กลุ่มอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการสภาเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่โดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้และทักษะอาชีพเพื่อสามารถพึ่งพาตนเองและดูแลครอบครัวได้อย่างยั่งยืนค่ะ